เอาเดินซอยเท้าครับ เดินซอยเท้า
มายกซ้าย
นั่นไง
มายก ยกเอง
ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายชัยมงคลอีกวันนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือนะครับสำหรับอาหารน้องๆช้างนะครับ ที่วันนี้นะครับ ได้มี FC ท่านใจบุญนะครับ ได้ให้คะแนนกับน้องช้างวันนี้นะครับ มาเป็นอาหารในวันนี้นะครับผมนี่ครับหนึ่ง สองครับผม สาม แล้วก็สี่ ห้านะครับ วันนี้มาห้าถาดนะครับ ผมวันนี้มาห้าเชือกนะครับ ก็มีพลายชัยมงคล พลายภูผา พังน้องส้มแล้วก็พังคำหมื่นนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงานกันอีกครั้งนะครับ ที่วันนี้ที่หนองบัวซอนะครับ หลังจากที่ ผมก็ได้ ให้ FC ได้ทราบกันวันที่เดินทางมานะครับ วันนี้ ก็เราจะมาร่วมพิธี กระบวนแห่กันนะครับ แห่บุญผะเหวดของประจำปีที่หนองบัวซอนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราจะได้มากิน อาหารร่วมกันนะครับ ทั้งห้าเชือกนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ที่ใจดีนะครับขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ ขอให้การงานหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้สมหวังนะครับ ผมเจริญรุ่งเรืองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ควานก็ได้ไปเอาช้างครับ ทั้งห้าเชือกนะครับ ก็อยู่นู่นนะครับ ผมนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ทั้งห้าเชือก เดี๋ยวก็จะเอามา ร่วมกินอาหารด้วยกันครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับ ทางฝั่งนี้ก็เป็น รถของทีมงานนะครับ ที่ เมื่อคืนเราก็ได้เดินทางมาถึงก็ประมาณ เกือบ1 ทุ่มนะครับ ก็ได้มาพักที่นี่นะครับ แล้วก็นอนค้างคืนกันที่นี่นะครับห้าเชือก เดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้เดี๋ยววันนี้นะครับ ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ผมก็จะได้อัปเดตกระบวนแห่ของเราให้ FC ทุกๆท่านได้ ชมกันนะครับ ตอนนี้พังคำหมื่นก็มาถึงแล้วนะครับ พังคำหมื่นนี่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ใกล้กว่าเพื่อนนะครับ นี่กวันโต้งก็ได้พาพังคำหมื่นเดินมานะ ยังต้องรอเพื่อนก่อนนะครับ จะไปหาภูผาและพังคำหมื่น นั่นภูผา ภูผากำลังเดินมา นี่ครับภูผา
หยังส่ง
ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งน้ำส้มน้องส้มครับ น้องส้มก็ กำลังเดินมา หาเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับ ที่เราได้รวมตัวกันนะครับ อันนี้พาชัยมงคลของเรานะครับกำลังเพิ่งเดินมาครับ เอามาดูความสามารถของพายภูผาครับผมนี่ครับ
มงคลเด้ มันกินไทยมันจะตกอยู่ ผมว่าสูง นะครับวันจะกินอาหารครับผม
ครับนี่ครับ
วันจะกินอาหารครับผมจะให้ภูผา
ครับ
ซอยเท้าครับผม
อ๋อครับ
ยก ไก่มาเนี่ยคนทุกคน
ดูความสามารถของภูผากันก่อนนะครับผม
ครับผมมา
ครับเดี๋ยวคนอ้วนเขาจะให้ทำอะไรครับ
ยกขายกนี่ยก มา
ยกขา
ยกนี่ยก ยก มา ยก ยกนี่จับ
เก่งครับเก่งเก่งมาก
ยก ครับผมมานี่ครับ ขวามานี่เร็ว
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เห็นไหม นี่ขวามานี่มานี่ครับ มานี่ครับรอเร็ว สวัสดีครับรอเร็วสวัสดีครับ
ครับ FC หน่อยเร็ว
คร
ครั
บั
บวันนี้จะได้กินอาหารอร่อยนะภูผานะ แหมพายภูผาเขาโชว์สเต็ปของเขานะครับความสามารถเฉพาะตัว ครับตอนนี้ก็มา พร้อมเพรียงกันแล้วนะครับผม
นี่ครับอยู่ฝั่งนี้ครับ
ครับอาจจะเอาช้างมาฝั่งนี้เลยครับมาฝั่งนี้เลยครับ ทุกเชือก ครับตอนนี้ก็ได้มาพร้อมเพรียงกันแล้วนะครับทั้ง5เชือกนะครับผม
เอาไปเร็ว เอาครับเร็ว เอารอเร็วครับเอาเร็วสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วครับเร็วครับครับเอาเลยครับมา กินเลยครับผมเอาครับ
เอาเลย ครับปล่อยให้น้องช้างกินเลยครับ
ตามสบายครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ก็ดีใจแทนน้องๆช้างนะครับที่มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆร่วมกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ชัยมงคลนี่ของชอบเลยนะครับปลาชัยมงคลเนี่ยครับ ทั้งแตงโมครับทั้งกล้วยทั้งสับปะรดครับ ดูก็ ตั้งหน้าตั้งตากันกินอย่างอร่อยๆนะครับ เพราะว่านานๆทีนะครับจะได้เจออาหารอร่อยๆนะครับ อันนี้สองพระเอกคู่นะครับยืนพายภูผากับ พี่ชัยมงคลนะครับ ยืนคู่กันนะ มงคลอย่าแย่งน้องอย่าแย่งน้อง
หายใจมงคลแย่งน้องนะครับ
<laughs> อย่าแย่งน้องอย่าแย่งน้อง เรื่องกินนี้เขาไม่ต้องห่วงนะครับพายชัยมงคล
ไปภูผา
วันนี้มาสองหนุ่มหล่อครับกับสาม สาวสวยนะครับ ครับผมสวัสดีครับอันนี้ควานอ้วนๆนะครับทาง
ขนของครับผม
วันนี้รู้สึกมันรู้สึกไงบ้างคนอ้วนครับวันนี้
สวัสดีครับผม รู้สึกมีพลังครับผม
หมดพลังเนาะ
มีพลังครับ
ครับผม
ได้กิน อาหารครับผม
ก็
เราได้ ก็ขอขอบคุณนะครับผม FC ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผมทุกกำลังใจครับผม
ครับ
ครับมี FC พี่คุณพี่พึ่ง
พี่ เพิ่งกับ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญ
ครับจากช่องพังคำหมื่นนะครับผมที่ให้
ครับ
คะแนนมาเราก็ให้เราไปซื้ออาหารให้น้องๆช้างครับผมวันนี้กินด้วยกันทั้งหมด5เชือกนะครับผมที่เราจะมาร่วมขบวนกันแห่งานครับบุญเป็นบุญผะเหวดนะครับผมที่อำเภอหนองบัวซอครับผมจังหวัดอุดรนะครับ ครับมี สุดหล่อแล้วครับผมแขกมงคลครับผม
ครับอาจารย์มงคลนะครับ
ครับ จะนำหน้าครับผม
ครับนำหน้าขบวนเนาะ
ครับ ทางหน้าขบวน
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นพังพิดานะครับผม
ฟังพี่ดาวนะครับตัวโตๆนะ
ครับพังพิดาว ครับพังพิดามาก็จะเป็นเชือกสามมาก็จะให้พังขมูลครับผม
ครับแล้วก็วันนี้ก็น้องภูผาก็คงจะปิดท้ายขบวนเนาะ
ครับ ปิดท้ายขบวนครับภูผาครับ
ครับตัวเล็กครับน้องเล็กน้องเล็ก
ครับเล็ก แต่อีกประมาณ3 ปีข้างหน้าผมว่าไม่เล็กนะครับผมภูผา
ครับไม่เล็กครับไม่เล็กครับตัวใหญ่นะครับ
มีแขกมงคลภูผา พังพี่ดาวพังขมื่นพังสมโบครับผมก็ครับ
ครับผม5 เชือกนะครับวันนี้นะครับ
ห้าเชือกแล้วกันครับผม
ครับผม
เอาครับ ถ่ายดูครับ ว่าเชือกไหนจะกินหมดครับผม
ตอนนี้ก็กำลัง เร่งมือกันใหญ่นะครับเพราะว่านานๆนะได้มาเจอของอร่อยๆเนาะ
ครับ
ก็ อย่างว่านะครับเพราะว่า มาเจอกันหลายๆเชือกก็กินก็อร่อยนะครับ แข่งกันกินหน่อยนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เราก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับเราก็จะได้พาน้องๆช้างไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนะครับ เพื่อรอขบวนแห่กันต่อไปนะครับ ครับผมชอบคลิปถูกใจคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพาชัยมงคลของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผมอยาก